กราบสวัสดีครับผมต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่วิดีโอนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาไล่ดูคลิปเก่าๆใน channel ผมนะครับที่เคยทำไว้ตั้งแต่ สาม ปี สี่ ปีก่อนนะ ตั้งแต่เริ่มเปิด channel ใหม่ๆ แล้วก็คล้ายๆแบบวิพากษ์วิจารณ์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวอัปเดตความคิดด้วยเผื่อผมมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไปอะครับ ด้านทัศนคติเรื่องการเล่นเวทหรือเรื่องการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่ channel ผมเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ซอสเก่าสุด โอเค อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกที่ผมพูดกับกล้องนะ คลิปก่อนหน้านั้นมันเป็นแค่เล่นเวทแล้วก็เปิดเพลง สวัสดีครับ เบนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท็อปนะครับ ผมก็มี trick อะไรเล็กๆ น้อยๆสำหรับการ track สารอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับ คือบางอย่างเนี่ยมันจะ อันนี้ผมจำได้เลย มันตลกตรงที่ช่องที่มีขนมวางอยู่ครับ คนมันเยอะมากเลย แล้วผมตื่นเต้นไม่กล้าถ่ายตรงนั้น เลยเดินมาที่ช่องขายอาหารสัตว์ แล้วก็หยิบมาจากตรงนี้แบบแปลกมาก ไม่บอกสารอาหารนะครับว่ามีอะไรบ้าง เราก็ต้องใช้แอปในมือถือนะครับ ชื่อว่า MyFitnessPal ตัวนี้ก็จะช่วย track สิ่งที่เรากินเข้าไปนะครับ เพียงเราสแกนบาร์โค้ด ผมจำได้สมัยก่อนตอนที่ผมเจอเนี้ยแรกๆอะว่าสามารถสแกนบาร์โค้ดแล้วมันก็บอกสารอาหารมาหมดเลยอะผมแบบดีใจมากเลยนะ ก็เลยอยากแชร์ให้โลกรู้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวิดีโอที่ดีนะ วิดีโอแรกๆที่ทำน่าจะแบบมีประโยชน์นิดนึง โอเค ต่อมาวิดีโอชื่อว่าเล่นหน้าแขนสไตล์นายแบบ Bicep Training นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
สวัสดีครับเบนนะครับผม วันนี้ผมก็เอาคลิปเล่นหน้าแขนนะครับ เล่น bicep มาให้เพื่อนๆดูนะครับผมจะเล่น bicep วันเดียวกับที่เล่นหลังครับ เพราะเพราะผมคิดว่ากล้ามเนื้อมันคู่กันได้ดีครับ เวลาเล่นหลังมันก็จะโดนหน้าแขนด้วยนะครับนิดนึง ผมจะเล่นประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ทีนะครับ ข้างละ สิบสองถึงสิบห้า ที เอ่อเวลาผมปล่อยดัมเบลลงมา ผมก็จะชอบเกร็ง triceps ครับ เพราะว่าเวลาเกร็ง triceps มันจะทำให้ bicep ของเรายืดสุดนะครับ แล้วก็จะทำให้เราสามารถเล่นให้โดน bicep ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็
อันนี้ผมก็ยังเห็นด้วยอยู่นะว่าเวลาลงมาสุดแล้วเกร็ง triceps มันจะเป็นการเอ่อเล่นเต็มช่วงการเคลื่อนไหวครับ แต่ว่าช่วงเนี้ยผมจะแบบไม่ลงสุดนะ ผมจะลงอยู่แค่เนี้ย แล้วก็ให้มันโดนอยู่ตลอดเวลา คือมันทำได้ทั้งสองแบบครับ เวลาเราลงมาสุดแล้วเกร็ง triceps มันก็จะเสียการโฟกัสกล้ามเนื้อแบบหนักๆไป แต่ถ้าเราเล่นแบบที่ผมบอกอย่างเงี้ย เราก็เน้นโฟกัสกล้ามเนื้อ มันก็จะเสียการลงมาสุดแล้วก็เกร็ง triceps มันเล่นได้ทั้งสองแบบครับ ก็ มันมันเล่นได้ทั้งสองแบบไม่ไม่มีผิดนะ
ก็พอ ถึง
เพียงแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ลงสุดอยู่ดี เพราะว่ามันจะสอนให้เรารู้จักเส้นทางทั้งหมดตั้งแต่สุดมาจนถึง สุดอีกฝั่งหนึ่งครับ
สองสามเนี่ยครับ ตรงนี้จะสังเกตได้ว่าผมจะมันจะเห็นชัดว่าผมเกร็ง triceps ตอนลงนะครับ แล้วก็พอถึง สองสามทีสุดท้าย ผมก็จะใช้แรงตัว เหวี่ยงนิดนึงครับ ถ้าเล่นไม่ไหวแล้วก็จะเหวี่ยง นิดเดียวนะครับ เพื่อให้เรายกได้ ต่อมา
ผมคิดว่ามันเกี่ยวกับที่ผมเล่นดัมเบลมาติดกันแบบ สามสี่ ปีด้วย ช่วงนี้ผมจะเล่นเคเบิลแล้วก็เครื่องต่างๆซะส่วนใหญ่นะครับ คือถ้าเราทำอะไรนานๆน่ะแล้ว มันย่อมต้องเบื่ออยู่แล้วถูกไหมครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ อันนี้มันเล่นได้ทุกแบบเลย โอเค ต่อไปเป็นคลิปที่ชื่อว่ากินอาหารเพิ่มกล้าม Day of Lean bulking นะครับ ผมรู้สึกว่าอันนี้ เป็นคลิป ก่อนที่จะมีวันหนึ่งกินอะไรบ้างนะครับ ก็คือผมทำอันนี้ขึ้นมาก่อน แล้วผมค่อยไปทำวันหนึ่งกินอะไรบ้างตอนที่หนึ่งนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนั้นผมกินอะไรบ้าง
ตอนนี้ผมก็ เพิ่มน้ำหนักอยู่นะครับ ผมก็จะกิน เยอะนะครับ กินวันละประมาณ สามพันห้าร้อย แคลอรี่นะครับ อาจจะแบบ สามพันสี่ร้อย หรือ สามพันหกร้อย อะไรเงี้ยครับ แค่ให้เฉลี่ยมันได้ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ พอตื่นเช้ามาผมก็จะกินเวย์ หนึ่งสกู๊ปนะครับ หลังจากตื่นนอนทันที แล้วผมก็จะรอให้ ย่อยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็จะไปเริ่มมื้อแรกเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับมื้อแรกผมก็จะกิน เอ่อเหมือนเดิมทุกวันเลยนะครับ จนกว่าจะเบื่อครับ ก็จะมีเป็นข้าวผัดไก่นะครับ อันนี้เป็นขนมปัง หนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็เป็น cinnamon roll แล้วก็กล้วย ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับ
ก็คือช่วงนั้นนะผมกินแป้งเยอะมากเลยนะแบบอัดหนักมากจริงๆอะ แป้งเป็นแบบสารอาหารที่กินเยอะที่สุดเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมก็เป็นคล้ายๆแบบนั้นนะต้องกินแป้งเยอะจัดเลยถึงจะ เพิ่มน้ำหนักได้แต่ว่า คือผ่านมาสี่ปีอะผมเห็นได้ชัดเลยนะว่าระบบเผาผลาญผมช้าลงก็คือ ถ้าผมอยากเพิ่มน้ำหนักอะผมไม่ต้องกินมากเท่าสมัยก่อนแต่แต่ก็คือมากอยู่ดีนะอย่างเช่นถ้าผมอยากเพิ่มน้ำหนักตอนนี้ผมก็น่าจะต้องกิน สามพัน สามพัน กว่าแคลอรี่ สามพันสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยจากที่สมัยก่อนกิน สามพันห้าร้อย ถึงจะเพิ่มครับประมาณนั้นครับคือ ระบบเผาผลาญช้าลงนิดนึง
มันก็จะบอกมาตรงนี้นะครับว่ากินไปเท่าไหร่นะครับ ผมก็กินไป สามพันหกร้อย แคลอรี่นะครับ carb สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กรัม fat เจ็ดสิบเจ็ด กรัม แล้วก็โปรตีน สองร้อยสิบเก้า กรัมนะครับ
ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าถ้าสมมติเราเพิ่งเริ่มเล่นเวทแล้วก็ ไม่ได้มีความรู้เรื่องสารอาหารมากครับก็ลอง track สารอาหารดูก็ได้มันไม่ได้ใช้เวลามากอย่างที่คนคิดนะครับก็คือเนี่ยทั้งวันที่ผมทำอันเนี้ย มันน่าจะใช้เวลาไม่เกินสิบห้านาทีนะครับในการแบบว่าใส่ พิมพ์อาหารเข้าไปในแอปอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่าอย่างที่ผมบอกถ้าทำอะไรมาแบบ สี่ห้า ปีติดเงี้ยมันก็ย่อมเบื่อถูกไหมครับแต่ว่ามันก็ทำให้ผมมีความรู้เรื่องสารอาหาร ถึงขนาดที่แบบผมสามารถมองได้ครับว่าเออเนี่ยข้าวหนึ่งถ้วยก็ แคลอรี่ประมาณนี้สารอาหารประมาณนี้อะไรแบบง่ายๆแบบนี้ครับโอเคผมมาเจออีกวิดีโอนึงชื่อว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีอันนี้สมัยที่ผมยังเรียนอยู่ที่บอสตันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพากย์เสียงของคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็เล่นหลังกับ bicep เล่นอยู่กับเพื่อนอีกสองคนที่ยิมมหาลัยนะครับ เวลาเล่นหลังนะครับ ถ้าผมไม่เปิดด้วย deadlift ผมก็จะเปิดด้วย pull up นะครับ ผมคิดว่า pull up หรือว่าดึงข้อเนี่ยเป็นท่าสำหรับสร้างหลังที่ดีที่สุดแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ผมหันมาทำ deadlift เยอะขึ้นนะครับ บางวันผมก็จะเปิดด้วย deadlift บางวันก็จะเปิดด้วยดึงข้อ deadlift ก็ไล่น้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มตั้งแต่
อืมท่าที่สร้างหลังปีกดีที่สุดอะผมก็ยังเชื่อว่าเป็นดึงข้ออยู่นะสำหรับผมแต่ว่าบางคนอย่างเพื่อนผมนัดอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เล่นพวก body weight ดึงข้อเนี่ยไม่เล่นจะเล่นเป็น pull down อย่างเดียว แต่มันก็คือเส้นทางเดียวกันนะครับมาแบบเนี้ย ผมก็เชื่อว่ามันยังมันจะสร้างหลังให้ได้โตที่สุดนะเพราะว่ามันมีการแบบดึง การดึงปีกของเราซึ่ง deadlift อะมันเป็นท่าที่ใช้กล้ามเนื้อทั้งตัวมากกว่าถ้าสมมติเป้าหมายเราคือให้ดูดีอย่างเดียวเลย ก็ดึงข้อไปถ้าสมมติ เราอยากยกของหนักๆได้แล้วก็ หลังล่างแข็งแรงบ่าเนาะคอโตก็เล่น deadlift ครับมันเป็นสองท่าที่แตกต่างกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันด้วยวิดีโอนี้ดีกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองคนผอมสร้างกล้าม ectomorph two year transformation นะครับก็คือเป็นคลิปที่ผมให้ดูว่าภายในหนึ่งปีหุ่นผมพัฒนาไปยังไงบ้างนะครับ ดีมากเลยนะที่ถ่ายรูปพวกนี้ไว้ครับมันจะได้เห็นความแตกต่างว่าแบบสมัยก่อนผมผอมขนาดไหน
Ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. New flames.
แต่อย่างหนึ่งที่ผมพลาดไปคือผมไปใส่เพลงที่มันติดลิขสิทธิ์นะครับทำให้ผมไม่ได้เงินจากคลิปนี้เลยนะแล้วเป็นคลิปที่แบบวิวค่อนข้างเยอะด้วย เนี่ยในรูปพวกนี้ผมไขมันต่ำมากเลยนะ ผมยังไม่เคยกลับไปที่ไขมันน้อยขนาดนี้เลยครับน่าจะแบบด้วยอายุแล้วก็ด้วยที่เพิ่งเริ่มเล่นแรกๆอ่ะทำให้แบบมันเห็นชัดทุกอย่างเลย
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
จริงๆผมไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะในรูปนี้ครับ มันแบบ มันถ่ายมุมที่พอดีมากเลยทำให้แบบตัวดูใหญ่
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
โอเคเพื่อนๆ อันนั้นก็เป็นการไล่ดูคลิปเก่าๆใน channel ผมนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์อีกแบบหนึ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อน ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียนะครับ อยากดูคอนเทนต์แบบไหนอะไรก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมมาอ่าน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ